โอ้ยพี่น้อง ที่มากินต้มกบนำกันเนี่ย ต้มกบซีต้มเป็นตัวเลย มันเลิศสะแมนแตนเนี่ย ต้มใส่ใบบักกูด แล้วก็ ใส่อัน เนี่ยพริกเนี่ยพริกขั่วไว้แล้วเนี่ยพริกขั่ว แล้วก็อีหยังนี่อันหอมแดง กระเทียมตะไคร้ใบบักกูดโอ้ยอันนี้ข่าขิงคือว่ากันนะเอ้า นี่สิแกงแซ่นเห็นบ่นี่เครื่องมันก็เบิ่งเอามีบักเขียมีผักอีตู มีดอกผักกาดนี่แหละผักมีเท่านี้แหละพี่น้องนี่แล้วก็เครื่องมันเห็นบ่ เลิศสะแมนแตนเลยปะลงมือแกงกันพี่น้องพี่น้อง มันเลิศไฟตั้งกระทะ เปิดแก๊สมาที่นี่ น้ำร้อนต้มแล้วเห็นบ่เอาน้ำร้อนใส่เลย มันจังร้อนเร็วไงจ้าเห็นบ่ นี่เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดคือข่อยเด้อนี่ใส่ไปเลยนี่ ใส่พอประมาณอุ้ยลืมเปิดพัดลมก่อนเห็นบ่ พัดลมมันได้ดูดฝุ่นขึ้นไปไงดูดอันควันอันนี้ขึ้นไปไงนึ่งข้าวแล้วเห็นบ่บ่ทันได้สุกเอาสต๊อกใส่เลยเนาะ ใส่พอประมาณ เห็นบ่ไม่ใส่หลายใส่แบบให้มันเข้มข้นไม่จ้าพอประมาณนี่หอมแดงหอมแดงเห็นบ่เอาหอมแดงใส่เลยเห็นบ่ หอมแดงใส่เลย แล้วก็ข่า นี่ข่า ข่ากับอัน ตะไคร้แล้วก็ กระเทียม ใบมะกรูด ใส่เลยใส่หลายๆมันหอมใบมะกรูดอ่ะ ใบมะกรูดมันจะอึดจักอยากอยู่เฮียนอ่ะหลายคักขาดบ่ได้คือผงชูรสเนาะ <laughs> ใส่ไปเลย แล้วก็ซีอิ๊วขาวตราเด็กนายพรานทอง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  ใส่ไปเลยนะครับท่าน โอ้ยสูนบักพริกแห้ง ใส่ซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวใส่ปลาแดกแล้วก็ค่อยซิมคันมันจางหรือมันจืดหรือมันจังไหนเขาค่อยเติมใหม่ปิดฝา ปิดฝาให้น้ำเดือดก่อนเดี๋ยวค่อยเอากบใส่ โอ้น้ำเดือดแล้วพี่น้อง กบกบเอฟเอฟกบอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมองน้ำในคลองมีหอยปูปลาเบิ่งเบิ่งมันมัน เบิ่ง มันกบ ใส่เลยเห็นบ่เอาใส่เป็นตัวตัวไปเลยแบบมันเลิศสมันใจเห็นบ่ ตัวบักใหญ่ตัวบักเอฟใส่ไปเลยนะคะจะกินแบบเลิศลังอลังการโบ้เลยแต่มันแต่งเลย ใส่ไปเลยเบิ่งมันมันกบ สดสด สดสดจากท้องไร่ท้องนา เลิศสมันแต่งใส่ไปเลยนะคะ ปิดฝาเลย ปิดฝาให้มันหอมอยู่ได้เนี่ยเดี๋ยวมันก็สิสุก โอ้เดือดแล้วพี่น้อง เลือดสมันแตนเลยเอาบักพริกใส่ใส่บักพริกเลยโอ้เป็นตะเผ็ดแท้ ให้ย่านเผ็ดอยู่น้ำปลาแดก ใส่ไปส่วนหนึ่งเนาะ เอาอีกครึ่งหนึ่งเนาะนี่เห็นบ่ เดี๋ยวให้มันสุกก่อนมันยังบ่ทันได้สุกเลยนี่ค่ะมันสุกแล้วเฮาค่อยซิม คันซิมแล้วมันแบบว่านัวเฮาก็บ่ต้องเติมหยังแล้วเห็นบ่ถ้าแบบว่ามันยังจางอยู่เฮาก็เติมน้ำปลาแดกไปเท่านั้นตัวเห็นบ่ มันต้องแบบว่าของมันต้องพอน้ำปลาแดกมาโอ้ต้มเป็ดนี่เพิ่นเอิ้นต้มเป็ด โอ้ยอย่าพูดเรื่องหยังเดี๋ยวจะพูดเรื่องเอาทุบบักขามเปียกใส่อ้นทุบบักขามดิบใส่เดี๋ยวแป๊บนึงปิดฝาก่อน เพิ่นน่ะโอ้ยเปิดออกเปิดออก เอาบักขามนี่บักขามบักขาม บักขามดิบแม่จ้าบักขามดิบโอ้ยลืมคักลืมแน่ดีนะนึกได้เห็นบ่ บักขามดิบใส่ก่อน มันออกส้มๆจักหน้อยแล้วก็เอาอันอิหยังก็ล่ะเพิ่นเอิ้นขมิ้นขมิ้นใส่มันไอ้หอมๆขมิ้นใส่มันหอมๆมันดับกลิ่นคาวไง เอาไปให้มันจมน้ำ นี่เห็นบ่ อีกครึ่งชั่วโมงก็ได้กินเพราะว่ามันเป็นกบเขาก็ต้องต้มโดนๆไงจ้าให้มันสุกๆแหม่ เห็นบ่เครื่องครบแล้วบัดที่นี่ปิดฝาอีกอุ้ยข้าวสุกพอดี โอ้ คุณน่ะ เลือดสมันแต่เลยพี่น้อง โอ้พี่น้อง ต้มกบ ต้มเป็ดกบ เลือดสมันแตนเลยพี่น้องพี่น้องสิเอาผักใส่ เอาผักเขียใส่เลยนี่ผักเขีย ผักเขียใส่เลยนะคะ นี่อุ้ยแม่จ๋า โอ้กระเด็นกระดอน เละตุ่มเป๊ะเลยอันเตาแก๊สข่อยอ่ะ โอ้ยบสนะตาสิเก็บสิกวาด เลือดสมันแตนพี่น้องเลย ใส่ผักเขียไปเลยนะคะแล้วก็มันเป็นดอกอีหยังนี่นี่ดอกอันนี้ไหมดอกผักบัวดอกผักบัวบ้านเฮาไหมจ้าดอกผักบัวไหมอันนี้จะเพิ่มใส่อันผักอีตู้เนี่ยผักอีตู้ไปใส่ที่หลัง เนี่ยใส่ผักดอกผักบัวก่อนเห็นบ่ ผักอีตู้ไว้โอ้เต็มหม้อเลยพี่น้องคนสิไปหาซื้อกระทะใหญ่กว่านี้อยู่ เฮ็ดกับข้าวยามใดแหม่โอ้ยเลิศสมันแอนเลยพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อคือเก่าพุ่นน่ะ เลิศบ่ มันให้ผักมันยมก่อนให้นี่มันยมคันผักยมกะสุกละอ่ะ เพราะว่ากบมันสุกแล้วเด้ เห็นบ่ให้ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ให้ผักมันยม เดี๋ยวถ้าต้มโดนเดี๋ยวผักมันสิเละผักมันเละแล้วมันบ่แซ่บ โอ้ โอ้ล้น <laughs> ล้นคักล้นแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาแล้วกันโอ้ มันล้นตัวนี้มันล้นตัวนี้ มันล้นนะคะมันล้น โอ้พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อพี่น้อง ต้มเป็ด ต้มเป็ดอันนี้แหม ต้มเป็ดกบ ต้มเป็ดกบต้มเป็ดกบ ต้มส้มเป็ดกบเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ย ส้มเป็ดกบเป็นตัวตัว ขอชิมก่อนมันสุกแล้วเด้ สุกแล้วผักอย่าให้มันสุกหลายโอ้ยเดี๋ยวก่อนขอชิม เอาอันนี้ใส่ก่อนนี่นี่ผักนี่ใส่ก่อน ผักอีหยังก็ได้เป็ดโซเนี่ยผักแมงลักเนี่ยเห็นบ่ ปิดฝา มันหอมอยู่ในนี่ ปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายโบเลยสมันกันนะ มาซอยข่อยแน่ ปูนี่อีปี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 แซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลาย มาซอยข่อยแน่ ดอกบัวตองนั้นงามอยู่บนยอดดอย ดอกเอี้ยงสามปอยบ่เคยเห็นงามตลาดพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพศาล นกยุงมาอยู่กิน เสียงซึมเศร้าลอ หอยซอเสียงพิน คู่กับ แมงบิน สาวเมืองขอนแก่นโอ้ยนี่เดียดแล้ว เก็บล้น โอ้ยเด็ดค่ะเด็ดแม่ปวดชุบแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้องพี่น้องจ้าพี่น้องพี่น้องมันสุกแล้วตัวนี้ โอ้ยกบเป็นตัวตัวเลยนะคะ มันคนไม่ได้นะคะเดี๋ยวกลัวกบมันแบบว่ากลัวกบมันเละไง ก็เอาไปแบบนี้แล้วกันเนาะเห็นไหม โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเด้อบาดที่นี่ขอชิมก่อนขอชิมขอชิมขอชิมก่อนนะคะขอชิมก่อน ไว้ก่อนชิมต้องขอก่อนนะคะไม่ขอไม่ได้นะคะ โอ้พี่น้องเอ้ย เลิศ โอ้พี่น้องเอ้ยนัวแซ่บ โอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องคนน่ะ นัวแซ่บโอ้พี่น้องให้พวกเจ้าเบิ่งกันค่ะ ต้มเป็ดกบเป็นตัวตัว ใส่ไปเลยนะคะโอ้ย สุกแล้วพี่น้องหิมะกินน้ำกันบาดที่นี่ต้มเป็ดกบเป็นตัวตัวบอกผักบ่ต้องให้มันสุกคักคันผักมันสุกคักมันเละแล้วผักมันบ่แซ่บผักนี่ต้องให้มันกรอบๆได้จ้าเด้อมาบัดทีนี้มันลุย